สวัสดีครับ พบกับผม Kiwi24 นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในเราไม่ได้มาเล่นเกม <laughs> วันนี้เราจะมาฉลอง 100 Subscribe ครับ โอ้โห ตอนนี้ก็ณที่อัดอยู่ตอนนี้ก็คือ 111 ซับนะครับ โอ้ถือว่าเลขสวยนะ ถือว่าเป็นลางดีเลยอะ <laughs> ในเมื่อถึง 100 Subscribe แล้วเราก็ถือโอกาสเปิดเป็นช่วงใหม่เลยแล้วกันเนาะ ก็เอาเป็นช่วงคุยกันรอบกองไฟก็แล้วกัน <laughs> คือผมชอบเห็นในอนิเมะเขามักจะแบบมีฉากงานวัฒนธรรมโรงเรียนใช่ป่ะ แล้วพอแบบตอนกลางคืนก็จะมีนักเรียนมา นั่งกันรอบกองไฟมาเต้นกันนะใช่ไหมไม่ว่าจะกี่เรื่องต่อกี่เรื่องอ่ะมันทำให้ผมแบบรู้สึกอบอุ่นมากเลยนะ ผมก็เลยแบบอยากจะทำมั่งอ่ะ <laughs> เพราะเมืองไทยไม่มีใช่ไหมล่ะอยากจะนั่งรอบกองไฟกับเขาบ้าง ก็เลยแบบอ่ะอยากจะให้อารมณ์มันเหมือนกับงานวัฒนธรรมโรงเรียนในญี่ปุ่น หรือไม่ก็แบบให้เหมือนกันไปตั้งแคมป์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ หรืออะไรก็แล้วแต่คือแบบอยากให้เหมือนกับเพื่อนมานั่งคุยกันรอบกองไฟแล้วก็ เล่าเรื่องต่างๆมันน่าจะอบอุ่นแล้วก็สนุกดีนะผมว่า <laughs> เผื่อแบบเป็น ASMR ก็ได้นะใครที่นอนไม่หลับก็ มาฟังแล้วก็ อาจจะช่วยให้หลับได้นะ เพราะเห็นแบบเพื่อนๆผมหลายคนก็จะบอกว่าเสียงผมฟังแล้วง่วงนอน เอาละ เรามาเริ่มกันเถอะครับ ก่อนอื่นผมจะทำการล้างสมองพวกคุณก่อน <laughs> นึกคิดว่าโลเพก็ได้นะอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะผมจะขอให้ทุกคนหลับตานะครับหลับตาลงนะ และทีนี้ก็จินตนาการว่า ตอนนี้พวกเรา100ซับ มาเที่ยวกันบนภูเขา <laughs> พอตกกลางคืนก็ตั้งแคมป์กันในป่าเนาะ พอตั้งแคมป์เสร็จโอ้ทีนี้อากาศมันก็เริ่มเย็นน่ะ หนาวสักประมาณ10องศา หนาวจนแบบหายใจออกมาเป็นไออ่ะเป็นควันเลยเนาะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องยุงนะครับเพราะว่า จากประสบการณ์คือช่วงอากาศหนาวเนี่ยยุงจะไม่มีนะไม่รู้มันหายไปไหนกันหมด <laughs> เพราะฉะนั้น ตัดเสียงพวกแมลงหรือว่า ยุงหรือว่าคันเวลายุงกัดออกไปเลยครับทิ้งความรู้สึกนี้ไปเลยนะไม่มี อากาศหนาวเนาะ และด้วยความที่แบบอากาศหนาวอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ มาจุดไฟ จุดไฟเสร็จก็มานั่งรอบกองไฟกัน <laughs> ประมาณนี้เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาพูดขอบคุณนะครับที่แบบอุตส่าห์มาติดตามผมกันนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ มีอะไรเนี่ยมีคนมาเข้าร่วมแคมป์ไฟในวันนี้กันประมาณ100คน <laughs> อันนี้อิงจากยอดซับนะก็จินตนาการซะว่าตอนนี้ เรามานั่งรอบแคมป์ไฟกันนะประมาณ100คนก็คือยอดซับนี่แหละ ทุกคนเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันนะอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน <laughs> ก็ในอนาคตก็คิดว่าน่าจะมีคนที่มาแคมป์ไฟของเราเพิ่มนะครับ ก็ต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นนะครับอย่าทะเลาะกันนะ คุยกันด้วยเหตุผลล่ะ แล้วก็เพื่อฉลอง100ซับวันนี้นะครับผมจะมาเล่าว่า ทำไมผมถึงได้มาทำแบบ Channel YouTube อะไรแบบนี้ก็แล้วกันนะ แบบเผื่อในอนาคตผมดัง <chuckles> แต่คงยากอะเอาเผื่อแล้วกันเผื่อดังขึ้นมาแล้วแบบ เขาจะได้มาฟังประวัติไง ใช่เปล่าล่ะใช่เปล่าล่ะ <chuckles> ไอ้คู่รักตรงนั้นอย่าจูจีกันสิคนโสดเยอะนะเราอะรู้เปล่า <chuckles> หยอกหยอกหยอกอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอากาศหนาวเนาะกอดกอดกันไว้ จุดเริ่มต้นเลยนะครับที่ ผมมาทำเนี่ยตอนแรกอะ ผมเล่น YouTube อยู่นี่แหละ ผมก็เห็นเขา cast เกมอะไรกันนะแต่ผมก็ไม่ได้อยากมีอารมณ์ที่จะมา cast เกมอะคือผมเป็นคนพูดไม่เก่งเป็น คนขี้อายมากครับ จริงๆ และทีนี้ผมก็เลื่อนไปเลื่อนมาใช่ไหมผมก็ไปเจอคลิปน้องหลามเกากุระของเรานี่แหละ <chuckles> เผื่อใครไม่รู้จักนะเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าไว้เนี่ยน้องน่ารักเนาะ <chuckles> พอผมเห็นผมก็บอกว่า โหน่ารักจังอะมีตัวละครขยับไปมาด้วย พอร้องเพลงก็ร้องเพลงเพราะมากอะ entertain ก็เก่ง นี่ขนาดผมฟังไม่ออกนะเพราะเขาจะ stream เป็นภาษาอังกฤษไง ทีนี้ผมก็รู้ผมก็แบบ มันน่าทำเหมือนกันเนาะ หรือว่าเราจะลองทำดู ผมก็ไปศึกษาไปถามเพื่อนอะไรเงี้ย ว่าไอแบบนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็บอกว่าเป็น Vtuber Vtuber มันก็เหมือนกับอารมณ์เป็นเรา roleplay เป็นตัวละครละครนั้นจริงๆ เป็น character นั่นเลย ประมาณนั้น และตอนนั้นน่ะผมก็รู้สึกว่าในไทยเนี่ย มันไม่มีนะ ไม่มีอ่ะผมไม่เห็นเลยนะว่ามีคนทำอ่ะ ผมก็เลย หรือเราทำบ้างดีกว่า <chuckles> แต่จริงๆตอนนั้นอ่ะคนไทยก็ทำกันเยอะมากเลยนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ ผมไม่รู้เลยอะว่าเขาทำกันเยอะไม่รู้ไปหลบอยู่ในมุมไหน ผมก็เริ่มจากอ๋อทีนี้เราก็ต้องมีตัวละครใช่ป่ะ เราก็ต้องมีตัวละครเนาะแบบเป็นมาสคอตประจำรายการ <chuckles> ผมก็เริ่มแบบออกแบบตัวละครแต่ทีเนี้ย ผมวาดรูปไม่เก่งเลยอะปกติฝึกวาดบ้างแต่ว่าก็จะวาดเป็นตัวละครผู้หญิง ผู้ชายไม่เคยฝึกเลยเพราะรู้สึกว่าโอ้ฉันก็อยากจะวาดตัวละครออกมาน่ารักน่ารักอะ ไม่เอาอะไม่อยากวาดหนุ่มมีกล้าม <chuckles> อะไรประมาณนี้ทีนี้เนี่ยด้วยความที่วาดไม่เก่งใช่ไหม ผมก็เริ่มแบบไปเอา character ตัวละครตัวอื่นหลายๆตัวเนี่ย มาผสมผสมกันแบบตัดนิดตัดหน่อยเอาส่วนผม ของตัวนี้มานิดนึงเอาผมตัวนั้นมานิดนึงแล้วก็แบบ เอาโครงหน้าตัวนี้มาใช่ไหมแบบอาจจะไปเจอคนวาดแล้วโครงหน้านี้สวยจังก็เลยแบบหยิบมา แปะไว้ใน Photoshop ตัวละครนู้นโอ้ตาสวยก็เอามาแปะไว้ ก็คือเอามากองรวมกันใน Photoshop นี่แหละ แล้วก็แบบ blend นั่น blend นี่ให้มันแบบ ดูเป็นโครงหน้าตัวละครใหม่อ่ะ <chuckles> แล้วทีนี้ผมก็เริ่มเอามาวาด มีเมาส์ปากกานะเมาส์ปากกานี่ซื้อไว้นานแล้วแต่ก็ ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยอ่ะเอามาวาดซะ สุดท้ายครับ <laughs> กลายเป็นตัวละครผู้หญิง <laughs> ก็ผมไม่ค่อยชอบวาดตัวละครชายอ่ะ ก็เลยอ่ะ ตอนนั้นคิดว่าน่าจะเป็น character ดีเหมือนกัน ตัวละครหน้าเหมือนผู้หญิงใช่ไหมแล้วก็แบบเสียงเหมือนผู้ชายอ่ะ แล้วก็แบบมีเน็กไทปลิวๆไอ้เน็กไทปลิวๆนี่ผมได้มาจากการ์ตูนจีนอ่ะ ดังอยู่นะเรื่องนี้ผมว่าคุณก็น่าจะเคยเห็นอ่ะไอ้ที่แบบโอ้เน็กไทมันปลิวตลอดเวลาแล้วตัวละครมันโคตรจะเท่แล้วเป็นการ์ตูนฮาๆนะ <laughs> เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นรูปเอาไว้นะ แต่ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆนะว่ามันเรื่องอะไร ทีนี้พอได้ตัวละครเสร็จใช่ไหม ผมก็แบบตัวละครทีนี้มันต้องขยับได้อะเนอะ ขยับได้เหรอ ขยับได้ทีนี้เราก็ลองแบบใครทำให้ได้บ้างหนอขยับได้ ก็เลยแบบไปลองแบบหาดูในกลุ่มอะนะมันมีกลุ่ม Vtuber อยู่ อันนี้ก็คือแบบ เห็นเขามีรับทำเหมือนกันเนาะรับออกแบบตัวละครรับทำให้มันขยับได้เขาเรียกว่า rig คือการใส่กระดูกอะไรประมาณนี้ โหพอเห็นราคานี่แทบจะเป็นลม <laughs> โอ้คือสมัยนั้นน่ะ ผมว่าถ้าจำไม่ผิดนะราคาแบบเกือบหมื่นเลยอะ10,000 บาทนี่คือค่า rig อย่างเดียวอะคือค่าทำให้มันขยับได้ โอ้ทีนี้ ตังก็ไม่มีอะนะ ก็เลยตัดสินใจอะ ไปศึกษาเองก็ได้ถือว่าเป็นความรู้ไง เราก็เริ่มไปจะเราก็เริ่มไปศึกษาโปรแกรม Live 2D เนาะ คือไปดูแบบ YouTuber ต่างประเทศเขาทำกัน ซึ่งเราก็ฟังไม่ออกนะ <laughs> เราก็ต้องงมๆอ่ะคือผมไม่เก่งอังกฤษเลย ก็ต้องงมๆเอางมเอา ทีนี้ ก็ศึกษาจนแบบ โอ้งงมากครับบอกเลยตอนแรกคือไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะ คือแบบโอ้โหตัวละครมาใช่ไหมเราก็ต้องตัดให้มันเป็นส่วนๆอ่ะคือแบบมันจะมาเป็นก้อนไม่ได้เราต้องไปตัดส่วนผมส่วนหน้าส่วนตาตาดำตาขาวหูซ้ายหูขวา ผมส่วนหน้าผมส่วนหลัง และเสื้อก็มาเป็นก้อนไม่ได้ก็ต้องแยกเน็กไทชิ้นหนึ่ง เสื้อชิ้นหนึ่งเสื้อข้างในชิ้นหนึ่งโอ้โหแบบสุดยอดครับงานหนักมาก <laughs> แต่ก็งมๆจนได้ครับแล้วก็แบบก็หลายดราฟอะกว่าจะเสร็จ <laughs> สุดท้ายตอนนี้ก็นั่นแหละครับอย่างที่เห็นก็ไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> น้องกีวี เสียดายอยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไรคือผมคิดว่า ตัดออกไปเลยก็ได้มันไม่บังจอนะเพราะส่วนใหญ่แบบ การจะมี character ตัวละครมามันผมว่ามันน่าจะแบบ เป็นพวก live stream อะไรมากกว่านะแล้วผมไม่ได้ live stream ไง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคอมผมมันไม่ค่อยไหวแล้วครับมันจะตายแล้ว นี่ก็แบบขอเงินที่บ้านได้มาแล้ว พอดีที่บ้านถูกหวย เขาก็เลยแบบแบ่งเงินนิดหน่อยมาให้เราซื้อคอม แต่ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าผมทำ YouTube อะ <chuckles> ก็บอกว่าเอามาทำตัดต่อนู่นนี่นั่นน่ะนะ อ๋อ แล้วก็การที่ไม่มี character บนหน้าจอเนี่ย จอมันจะกว้างขึ้นด้วย ผมว่ามันไม่บัง แล้วมันก็แบบง่ายต่อการตัดต่อด้วยอะเนาะ ส่วนชื่อ Kiwi24 นั้น มาได้ยังไง โอ้ กว่าจะได้ชื่อนี้ก็ยากเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ คือตอนนั้นผม ตั้งโจทย์กับตัวเอง ตั้งโจทย์ว่า ต้องเป็นชื่อที่สั้น แล้วก็จำง่าย แล้วก็แบบไม่ซ้ำใครอ่ะ มันก็ยากนะ มันเหมือนง่ายแต่มันยากมาก ทีนี้ผมก็เริ่มแบบชื่อที่จำง่ายๆเหรอ ผมลองนึกไปดูแบบพวกผลไม้ <chuckles> สุดท้ายก็ได้มาเป็นแบบลูกกีวีก็ได้ มันดูน่ารักกุ้งกิ้งดีนะ ส่วนเลข 24 นี่คือเป็นวันเกิดของผม พอเอาคำว่ากีวีกับ 24 มาต่อกัน มันก็จะอ่านเป็น Kiwi24 กับไม่เป็นภาษาไทยก็จะเป็น Kiwi24 ซึ่งทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษมันออกเสียงง่ายมันคล้องจองกัน ก็เลยถือว่าลงตัวมากเลยนะชื่อนี้ <chuckles> และทำไมสีแบบ สีตัวละครสีผมมันดันออกมาเป็นม่วงๆใช่ปะ ที่จริงลูกกีวีมันควรจะเป็นสีเขียว <chuckles> เอาจริงๆคือตอนนั้นเป็นความชอบล้วนๆเลยครับ แถม ตัวละครผมออกแบบก่อนคิดชื่ออีก แล้วผมดันใส่หัวสีฟ้า เอ้ย ไม่สีฟ้าดิ ผมดันใส่หัวสีม่วงๆฟ้าๆไปแล้วอ่ะ <chuckles> คือผมเป็นคนที่ชอบแบบ สีม่วงๆฟ้าๆ พาสเทล อวกาศ อวกาศ กาแล็กซี่หน่อยๆ อะไรประมาณนี้ <chuckles> แต่ทีนี้พอลองไปค้นดูดีๆก็ อ้าว มันมีลูกกีวีที่มีสีม่วงอยู่เหมือนกัน ทีนี้ก็เลยเป็นข้ออ้างได้ครับ <chuckles> ถ้ามีใครมาถามว่า ไง กีวีอะไร ไม่เห็นจะสีเขียวเลย ตุ้ย <chuckles> ผมก็จะตอบกลับไปว่า ไอ้บ้าเอ้ย กีวีสีม่วงมันก็มีเหมือนกันไฟ <clears throat> คือถ้าใคร ติดตามมาตั้งแต่ช่วงประมาณ 30 คนเนาะ ประมาณ 30 Subscribe แรกอะ ก็จะเห็นว่าผมหายไปเป็นปีเลย เอาจริงๆช่วงนั้นคือแม่มาอยู่ด้วยใช่ไหม ก็เลยแบบใช้เสียงดังไม่ได้ เอาจริงๆก็ท้อด้วยครับ ท้อด้วยนะตอนนั้น คือทำคลิปไปก็มีคนดูอยู่ 3-4 คนเงี้ย <chuckles> แล้วแบบก็อยู่เท่านี้อ่ะ เราก็ตั้งใจตัดมากเลยนะ ตอนนั้นอ่ะ โหแล้วแบบ2คนที่ดู1ใน คือไอ้2คนจาก4คนที่ดูเนี่ย เอาจริงๆก็เป็นตัวผมเองนี่แหละที่มาลองฟังคลิปตัวเอง <chuckles> <laughs> สรุปคนดูประมาณ 2-3 คน ผมก็ ปิดไปเลย ไม่ได้ทำ หลังจากนั้น ประมาณปีกว่าๆเนาะ ผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าเรา อยากจะกลับมาลองทำอีกรอบดีไหมเนาะ ส่วนเหตุผลที่ อยู่ดีๆก็อยากกลับมาทำต่อนั้นเดี๋ยวไว้มีโอกาสข้างหน้าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ <laughs> อาจจะยาว โอเคครับ พอคิดได้แบบนั้นผมก็ ลองล็อกอินเข้ามาดูใน channel หน่อยดีกว่าเนาะ ไหนดูซิ โอ้ ปรากฏว่ามีคนคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนกันนะ โอ้ ตกใจครับตอนนั้น <laughs> ปกติคือ โอ้ คนดูก็แทบจะไม่มีแล้ว แต่นี่ โอ้ มีคนคอมเมนต์เลยเหรอ ถ้าจำไม่ผิดผมว่าน่าจะมีสักประมาณ 3-4 คอมเมนต์ได้อะ และมีคอมเมนต์หนึ่งครับ โอ้โห สะดุดตาผมมากเลย เขาบอกว่า นี่จะอ่านตามเลยนะ เขาบอกว่า ติดตามแล้วนะครับ ผมว่าพี่ต้องไปได้อกไก่แน่นอน <laughs> จริงๆอีกไกลนั่นแหละ น้องเขาพิมพ์ผิด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คืออันเนี้ยเขาพิมพ์ทิ้งเอาไว้นะ วันที่เขาไม่ได้บอก แต่มันขึ้นว่า 10 เดือนที่แล้ว <laughs> โห พอผมอ่านปุ๊บไฟในตัวก็ลุกโชนอย่างกับเฟรมไคเซอร์เลยครับ <laughs> คือผม อันนี้จริงๆเลยนะ เหตุการณ์จริงเลยนะ คือผมนอนอยู่อะตอนนั้นน่ะ นอนอยู่ที่เตียงแล้วก็เลื่อนๆเลื่อนๆใช่ไหม พอผมเห็นปุ๊บ ผมลุกออกจากเตียงแล้วก็ทำคลิปเดี๋ยวนั้นเลยครับ บอกว่า กลับมาแล้วนะ เดี๋ยวจะเริ่มทำคลิปต่อ <laughs> โอ้โห คือ ผมต้องขอบคุณมากเลยนะ พี่ขอบคุณมากจริงๆนะน้อง คือพี่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าน้องเป็นใคร แต่ว่า โห คำพูดของน้องอะ ได้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ชายคนนี้นะ มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อ ขอบคุณมากเลยนะ กราบ1กราบ2กราบ3 ขอให้เจริญเจริญนะน้องนะ <laughs> เนี่ย นี่คือตัวอย่างที่ดีของสังคมก็คือแบบ ไม่ใช่เอะอะอะไรก็ด่าด่าด่า เราควรจะแบบให้กำลังใจกันเนาะ ซึ่งแบบกำลังใจของเรานี่สามารถจะเปลี่ยนชีวิตคนได้เลยเนาะ หลังจากนั้นผมก็เริ่มทำคลิปมานะ แต่ยอดดู ก็มีไม่เยอะหรอกครับ ก็ อาจจะมี10 วิว <laughs> 4-5 วิว อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมอย่างน้อยผมก็คิดว่า อย่างน้อยก็ทำให้น้องคนนั้นดูก็ได้เนาะ อย่างน้อยก็มีคนคนนึงแล้วว่าที่ชอบดูคลิปเราแล้วก็ดูแล้วสนุกอะ <laughs> ส่วนตอนนี้ก็แบบโอ้เดินทางมาถึง100ซับแล้วเนาะ ก็เนี่ยทุกคนที่มานั่งรอบกองไฟกันในวันนี้นี่แหละครับ ขอบคุณมากเลย คือมันเหมือนฝันไปเลยอะ เมื่อนึกถึงวันแรกที่เราเริ่มทำแล้วแบบ ท้อนะตอนนั้น <laughs> ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยที่มีคนดู คือแบบยอด100ซับเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะนะ แต่ผมว่ามันน่าภูมิใจมากเลยนะ คือผมไม่ได้บอกใครรอบๆตัวเลยนะว่าผมทำ YouTube อะ คือดังนั้นแล้วยอดซับทุกซับอะ ไม่ได้มาจากการที่แบบผมไปขอให้เพื่อนในชีวิตจริงแบบ เอ็งช่วยกดซับให้หน่อยช่วยแชร์ให้หน่อยอะไรอย่างนี้ แต่ทุกซับที่ได้มาเนี่ย ก็คือเพื่อนๆที่นั่งอยู่ตอนนี้นั่นแหละนั่งกันอยู่รอบกองไฟตอนนี้คือไปเห็นคลิปเขาโดยบังเอิญ <laughs> แล้วก็แบบชอบใช่ไหมล่ะชอบอะดิถ้าไม่ชอบคงไม่ติดตามหรอกใช่ไหม <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก แสดงว่าดวงพวกเราเนี่ยสมพงษ์กันนะ <laughs> ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับสุดท้ายก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันนะ ผมจะพยายามทำคลิปให้มันดูสนุกกว่านี้นะถ้าทำได้อะ สนุกกันหรือเปล่าอะตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ขอให้สนุกนะ <laughs> ถ้าไม่สนุกหรือมีอะไรติดขัดก็ คอมเมนต์กันได้เลยนะ โอเคครับ ดูเหมือนอากาศจะเริ่มหนาวแล้วเนอะ ทุกคนก็ห่มผ้าแล้วก็ขยับมานั่งใกล้ๆกองไฟกันได้นะมา ปกติผมเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วแต่ว่าคนรอบๆตัวผมในชีวิตจริงเขาก็ไม่รู้หรอก ผมแอบร้องเพลง <laughs> แอบร้องเอานะ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังก็แล้วกันนะฉลอง100ซับ ใครที่ง่วงอยู่ก็หลับได้เลยนะ หลับตรงนั้นแหละ <laughs> น้องสาวตรงนั้น ช่วยหยิบกีตาร์ให้ผมหน่อยนะ นี่แหละขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมาก <coughs> เอาเป็นเพลงสถานีดวงจันทร์ของวัชรวลีแล้วกันเนาะ ใครที่ร้องเป็นก็ร้องตามกันได้นะครับ <laughs> มา <coughs> อากาศเย็นจังเนาะโอ้ยหายใจเป็นไอเลย <laughs> อาจจะไม่เพราะนะแต่ว่าทนฟังกันหน่อยก็แล้วกัน <laughs> ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้ายและหาที่นั่งดีๆเพื่อจะมีคนข้างกาย เวลานี้ก็มีเพียงฟ้าที่เปลี่ยนสี ไป ทอดยาวเหลือเกิน หัวใจ รถเคลื่อนไปบนทางจนใครบางคนผ่านมาเขาขึ้นและเดินขยับจนติดเกือบชิดหน้าตา เวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่ใกล้ กันเกือบชิดจนสัมผัส เธอนั้น ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักพูดทักและทายกันเบาเบาข้างกายเธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยากเกินไป โอ้โอ้โอ้เธอ สวัสดีครับทุกท่านมองตรงไปเห็นดวงดาวนับตลอดวินาทีใกล้เข้าลิ้นพันอีกแล้ว <laughs> ใกล้ตอนเช้าความสุขทุกขณะจะติดตัวไปกับเราเอ๊ะ รถเคลื่อนไปบนทางจนใครบางคนผ่านมา เขาขึ้นและเดินขยับจนติดเกือบชิดหน้าตา เวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่ ใกล้ กันเกือบชิดจนสัมผัส เธอนั้นโอ้ yeah ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักพูดทักและทายกันเบาเบาข้างกายเธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยากเกินไป โอ้โอ้ไอ <laughs> ขออภัยสวัสดีครับผมกัปตัน Kiwi24 ขณะนี้ทุกท่านกำลังเดินทางไปกับรถไฟสายวัชรวลีกลับมาอีกครั้งนะครับขอใช้เวลาอีกไม่นานไม่เกิน15นาทีจะรอดจอดลงบนดวงจันทร์ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความสบายใจมั่นรถไฟพิเศษในวันนี้โอลินผ่านฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักพูดทักและทายกันเบาเบาข้างกายเธอคนที่ไหนเธอมาเป็นแฟนฉันไหมมันคงพูดยากเกินไป โอ้โอ้เธอเธอ <laughs> Yeah หลับฝันดีนะครับทุกคน <laughs> เอาละ <coughs> ผมเองก็นอนบ้างดีกว่านะ <coughs> ขอบคุณนะครับทุกท่านที่มากันในวันนี้ ขอบคุณมากเลย อยู่ด้วยกันไปนานๆนะจ๊ะ